เอ๊ะ
เจ้าเลิกไหนไปเดียวกันฉันจะมาเจ็บใจคนใดสิ้นดี เจ้าจะชอบมาลีคนดีไปอยู่ที่ไหน ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนชวนให้หลงไม่พวงมาลัย
โอ้
แต่ฉันก็จะไม่ไหว
มึงก็ใจดำร้อง มันก็ใจดำเต้น
ตอนนี้ไอ้กล้วยไอ้กวงก็หลับแล้ว
ยัง
ไม่นอนสักทีวะ
จะรีบไปไหนเนี่ย
โกรธอะไรกูเนี่ย อืม อืม ได้ ดูท่าทางแล้วไอ้กล้วยเนี่ยคงจะชอบน้องซ่อนกลิ่นจริงๆเราก็ชอบเหมือนกัน เรื่องอะไรยอมได้หมดเลยแต่ว่าเรื่องนี้เราจะไม่ยอมแพ้มันเด็ดขาด ไอ้กวงเห็นเงียบๆแบบนี้ก็ไว้ใจไม่ได้ เดี๋ยวแอบไปหาน้องซ่อนกลิ่นไปทำความรู้จักให้มากขึ้นดีกว่า
แอะ
เอ๊ะ
เจ้าเลิกไหนไปเดียวกันฉันจะมาเจ็บใจคนใดสิ้นดี เจ้าจะชอบมาลีคนดีไปอยู่ที่ไหน ส่งกลิ่นหอมเย้ายวนชวนให้หลงไม่พวงมาลัย
โอ้
แต่ฉันก็จะไม่ไหว
มึงก็ใจดำร้อง มันก็ใจดำเต้นนะ
โอ้ยละเมอเป็นเพลงพวงมาลัย
อืม อืม
โอ้ยเพื่อนฉันนอนละเมอจ้า
เอ้ย
เมื่อกี้เนี่ยนอนละเมอ โอ้โหตาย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  เดี๋ยวก็ตกบ้านตกช่องก็ไปแข้งลาขาหัก เอ้ยเดือดร้อนให้เขาต้องพาไปโรงพยาบาลอีก นอนนะเอเอ แอะ
สาบานได้เลยว่าฉันไม่เคยรักใครเท่าเธอมาก่อน อย่าด่วนตะโลนอย่าด่วนโทษคนหรือไทย
โอ้ย เฮ้ยตายห่า ละเมอละเมอ น่าจะไปช้ากว่านี้อีกหน่อย ดูซิมันจะทำยังไง เอเอนะโอเอนะโอ้ยละเมอกันทั้งคู่เลยไว้ใจไม่ได้แล้ว เดี๋ยวมันละเมอตกบ้านช่อง
จะไปไหน
มึงอาจจะไปไหน อย่าให้กูรู้นะ
จะไปเข้าห้องน้ำ
อย่า มึงอย่า มึงเอาไว้ใจไม่ได้ มึงจะไปหาซ่อนกลิ่นเปล่า
คุยอะไรกัน
เออ เออ เออ
นั่นนี่ ขอขอตีนหน่อย ต้องทำพิธีขอด้วย
เออ เออ เออ
อยู่เฉยๆนะ
โอ้ โอ้ คนที่ไหนมัดตูด
โอ้โหย
เดี๋ยวมันดิ้น ยังอยู่แค่นี้มันก็ไปไหนไม่ได้ละ
ขอบขอบ ขอบคุณขอบไข่ มันเฉือน
เอาแล้วหลงกลแล้วตอนนี้ยังอยู่ ไปแล้วครับตอนนี้เจ้าแก้ว ตอนนี้เหลือเจ้ากล้วยกับเจ้ากวง
จัดดังกึก กึกเลย
อืม
มึงบ้าปะเนี่ยมึงมามัดอะไร
ยังอยู่
ยังอยู่นี่ ไปแล้วไอ้กล้วย
ออกไปนู่น
ไอ้กวงกระตุกอย่างเดียวครับยังอยู่
ยังอยู่
นี่ครับ แต่ให้แน่ใจนะครับต้องลืมตามาดูที่ว่ายังอยู่ไหมตอนนี้ อ้าวเฮ้ย
ฮะ เฮ้ย ไวจริงๆไว้ใจไม่ได้
เฮ้ย